สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้มาเป็นตัวแทนของคณะ นักศึกษาพสวทัพภาคสองจังหวัดเลยค่ะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆวันนี้มีเรื่องราวประทับใจมากอยากจะมานำเสนอให้ฟังนะคะเรื่องก็คือมีอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเลยมาทำไมรู้ไหมคะ มาเพราะว่ามีคุณตาท่านหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สี่แล้วค่ะ อาการก็หนักพอสมควรตามความคิดเห็นที่คุณหมอได้แจ้งไว้ก่อนที่จะเป็นอะไรไปมากกว่านี้หรืออะไรเงี้ยค่ะท่านอยากเจอลูกชายของท่านซึ่ง แก หายสาบสูญไปนานมากเกือบยี่สิบปี ไม่ได้เจอกับครอบครัวของคุณตาเนี่ยมาประมาณเกือบยี่สิบปีนะคะเราก็เลยว่าพอได้รับทราบเรื่องนี้มาก็หาข้อมูลดูเพื่อจะช่วยให้คุณตา ได้พบกับลูกชายของท่านซึ่งมันจะเป็นกำลังใจหนึ่งที่จะอาจจะทำให้คุณตาได้กลับมามี อาการป่วยที่ดีขึ้น จะได้มีสุขภาพขึ้นมาแบบว่ามีชีวิตที่อยู่ต่อไปได้อีกนานๆก็เลยพยายามช่วยหา ลูกชายคนนี้ของคุณตาให้ได้
องค์ไม่ทรงสอนต้องมีวาสนามีบุญบารมีมีวาระมีการเวลาโอกาส
อืม
ถึงการถึงเวลาถึงโอกาส ต้องต้องมา
อืม
ต้องมาอยู่ด้วยกันเจอกันอย่างนี้ สาธุ
ได้มาเจอในบรรยากาศที่เราได้นำ คุณพ่อกับลูกชายที่ห่างหายกันไปเจอกันไม่เจอกันมาเกือบเอ่อยี่สิบปีวันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะซึ่ง พอได้เจอกัน ครั้งแรกเลยโผล่เข้าหากันคือคุณตาร้องไห้ดีใจมากที่ได้เจอลูกชายท่านซึ่งที่ประทับใจมากกว่านั้นทราบไหมคะ คืออะไร ลูกชายของท่าน ตอนนี้ได้บวชเป็นพระค่ะ แล้วก็บวชเป็นพระมาได้เป็น เป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งตอนที่ระหว่างที่ ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ที่ผ่านมาว่าไปอยู่ไหนทำไมถึงไม่ติดต่อหาคุณตาท่านเลย คือเรื่องราวที่ประทับใจมากเพราะว่า ท่าน ที่ท่านหายไปเนี่ยคือไปช่วยช่วยชาติก็คือไปไปอาสาเป็นทหารอยู่อยู่หน่วยทหารราบที่หก อยู่คอยดูแลตามเขตชายแดนของ สุรินทร์ภารกิจปฏิบัติหน้าที่ชายชาติทหารก็ก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับมาทางครอบครัวเลยคุณตาได้ฟังคุณตาก็ย้อนกลับมาเลยว่า ผมก็เคยเป็นทหารเหมือนกันโอ้โหพอเห็นหน้าลูกชายที่เป็นพระมาถึงนี่ท่านก็เอ่ยให้ฟังเหมือนกันว่าประวัติท่านก็เป็นทหารพรานออยู่ที่ทหารพรานสองหนึ่งได้เจอภาพประทับใจ หลวงพ่อก็มานั่งเฝ้าคุณตาน่ะ สองวันได้แล้วคะที่มามามาจากท่านเดินทางมาจากที่ยโสธรเลยค่ะหลังจากได้รับการติดต่อไปจากทางเราซึ่งเป็นเรื่องราวที่ ประทับใจมากเราใช้เวลาแค่หนึ่งวันในการที่ติดต่อประสานงานให้คนที่ไม่เจอกันเกือบยี่สิบปีได้มาเจอกันภายในระยะหนึ่งวันจากการประสานงานกับพี่ๆที่น่ารักทั้งหลายหน่วยทั้งหน่วยของ หลายๆท่านเลยที่ท่านน่ารักมากแต่ว่าก็ไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะคะแต่สุดท้ายกิจกรรมดีๆเนี่ยที่เราทำในครั้งนี้นะคะ เกิดจาก แรงบันดาลใจก็คืออยากให้ เป็นความประทับใจคือเป็นเรื่องราวของ พี่ๆทหารทั้งนั้นเลยนะคะเรื่องเกี่ยวเนื่องคือเป็นเรื่องของทหาร อดีตท่านน่ะที่เคยมา เคยหายสับสูญลูกของท่านก็เป็นทหาร ซึ่งการหายไปเนี่ยอาจจะด้วยภารกิจหน้าที่ของการไปช่วยชาติปฏิบัติหน้าที่ถึงต้องแบบว่าไม่ได้เจอไม่ได้กลับมาเยี่ยมคุณพ่อหรือภารกิจของท่านล้นมากทำให้หายสับสูญไป ในครั้งนี้ในการติดต่อประสานงานเราก็ถึงได้กับได้กับหน่วยทหารพรานยี่สิบเอ็ดด้วยในการที่จะต้องมาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จกิจกรรมดีๆครั้งนี้ไม่อยากคืออยาก อยากนำมาเล่าสู่ทุกๆท่านให้ได้ทราบ เหมือนกับเป็นเรื่องของ เราก็อยู่ในส่วนของนักศึกษาพสบด้วยนักศึกษาพสบหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ของกองทัพภาคที่สอง อยากให้ทราบว่าการที่เราได้ไปเรียนหลักสูตรนี้มาด้วยแล้วก็ได้ได้ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตของพี่ๆทหารด้วยเราได้ทราบถึงกิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆที่พี่ๆทหารทั้งกองทัพทั้งหมดเลยที่เขาอยากนำเสนอให้กับประชาชนที่ได้รับทราบทั้งหมดเนี่ยก็คือกิจกรรมที่ดีเรื่องนี้คือต้องได้รับการได้รับการเผยแพร่และให้ได้รับรับทราบกันได้ทั่วถึงเลยนะคะว่า สุดท้ายแล้ว ยังไงทหารก็ไม่ทิ้งประชาชนอยากให้จำคำนี้ไว้ อย่างเดียวเลยค่ะพสบทัพภาคสองค่ะเมืองเลยค่ะ